เข้าสู่ part 2สำหรับช่อง CloudyPeanut ค่ะ เราต่อไปต้องทำอะไรต่อไป วิกฤตเย็นเจี๊ยบ เราต้องไปกำจัดจัดการ monster 6ตัว ที่ไหนเดี๋ยวลองกด warp ไปดูแล้วกัน ก็เปิด map ดู warp เราต้องไปที่ไหนสีม่วงๆนี้หรือเปล่า เหมือนเราไปทำ quest อย่างอื่นไปด้วยในตัว แล้วอยู่ดีเราก็จะจบ4 quest แบบง่ายๆ แบบงงๆ อันนี้เรา warp มาทำอะไรที่ไม่ใช่ของจัดการ monster เรากำลังงงๆอยู่ว่าเราจะไปหาสีม่วงไหนดี เราก็เลยเดินมาทางสีม่วงนี้ แล้วเราก็ไปจัดการ monster ตรงนี้แบบงงๆ เพราะว่ามันขึ้นสีเหตุการณ์ฉุกเฉิน จัดการ Eye of the Storm อันข้างบนนั้น เราก็งงๆอยู่ตอนแรกว่าแบบ จัดการยังไงตัวไหนนะ ตอนแรกเรามองไม่เห็น อันนี้คือเรามาย้อนดูแล้วเรามาพากย์เสียงใส่เราก็อ๋อ มันคือตัวนี้นี่เอง เราเห็นตั้งแต่ไกลๆแล้วแหละ แต่เราคิดว่ามันแบบ เป็นแบบคล้ายกับวงลูกกลมๆเก็บได้ แต่ไม่ใช่ มันคือ การต่อสู้ แล้วเราก็โดนจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัว เราก็เลย เดี๋ยวเราจะกดไปใช้ลิซ่า เพราะว่าเราคิดว่าธาตุน้ำอ่ะมันจะ อ่อนกับทางไฟฟ้า
You're in for a little shock.
เราก็เลยกดไฟฟ้า แล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าคือตีมันมา รู้ได้จากแถบเลือดที่มันลง เราอาจจะกดมั่วๆหน่อยนะ
Let's dance.
น้ำกับไฟฟ้าเนี่ยที่แบบว่า
Come a little closer.
ไม่รักต่อกรมันได้ เราฝึกกดมั่วมาก แล้วเราก็แบบ กองเชียร์ ไม่ใช่ใคร แล้วก็จบ quest ที่2แบบงงๆด้วยนะ ไป เรา ไป quest ที่3 เพราะว่าเราดูจาก สีม่วงๆใกล้ตัวเรา เดี๋ยวเราจะกด แมปเพื่อไปอยู่ใกล้ๆกับสีม่วงๆ แล้วเราก็ทำ quest ที่3แบบไม่รู้ตัว เพราะว่ามันมีภารกิจ4 quest ใช่ไหมล่ะ เรามาถึงแล้ว ตอนแรกก็แบบ เอ๊ะ ทำอะไรนะ เราต้องไปไหนอีก ต้องคอยส่องตลอดว่า เราเดินไปทางไหน เรากำลังจะตรงไป ฝึกใช้ปีก กดยังไงนะ เราไปแบบงงมาก ไปที่แต่ละตัวแล้วแรกเรามองไม่เห็นว่าต้องทำไอ้สี่สายเนี้ย แต่เราไปตีไอ้พวก monster ก่อน แต่ไม่เป็นไร ตีได้ตีไป แต่เราก็ทุลักทุเล เราไม่ชินอ่ะ ขอโทษด้วยนะถ้าใครมาดูแล้วขัดใจกับเรา
Come a little closer. He. When I practice my spells in weather like this, I can do half the work for double the impact.
ตีครบหมดแล้วเหลือไอ้ตัวข้างบนนี้กำลังงงๆว่าจะไป ตีมันยังไง
I'm just teasing.
แล้วเราก็โดนจมมันโจมตีไม่หยุด วนไป สุดท้ายก็ขึ้นให้มันมาโจมตีง่ายๆ แต่เราก็โจมตีมัน
Come a little closer.
กดแบบไม่รู้ว่าโดนมันได้หรือเปล่า ครบหมดแล้วเย้ตรงนี้ ไหนซิเราต้องไปยังไง เราก็ยังงงอยู่ เราก็ไปตีอีตัวที่อยู่บนหอคอย
He. Don't be such a brute.
เราเล่นแบบงงมากเลย
He.
แต่ตรงนี้เราก็กำลังพูดงงๆ ขอโทษด้วยนะทุกคน
You're in for a little shock.
No escape!
เราเห็นเรายิงตามไอ้ในแมปอะว่าแบบมันขึ้นสีม่วง เราจัดการไอ้ตัวนี้ก่อน
You come a little closer.
ไม่เบื่อมันสักที
He. Huh? Ha!
ครั้งนี้ได้ครบหมดจริงๆแล้ว แล้วเราก็โดนสายฟ้าฟาด เราทำ quest ที่3แบบงงๆ แล้วเราก็เพิ่งแบบตีได้ เราก็เลยกดยิงไป มั่วๆเราไม่รู้ว่าตรงไหน
You're in for a little shock.
แล้วเราก็อ๋อ มันคือตรงนี้ ตรงที่มันขึ้นเป็นสีขาวไอ้ตรงนี้ แล้วก็สวยๆ เราก็ไปทำ quest ที่3ทำลายหอคอย เราโดนสายฟ้าฟาดไม่หยุด เราโยนไม่โดนอีก ต่อไปกับ quest ที่3แล้วเราก็ตีไอ้พวกนี้
Let the show begin.
อย่างช่ำๆ อย่างงงๆมันมาแบบเป็นสายน้ำ
Come a little closer.
เราก็เลย ยิงมันไปหมด ขอจบ part ที่3 part ที่2ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปต่อ part 3กันนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ